หนูบอกแล้วไงว่าอย่ากินเผ็ดอ่ะ คุณยายกินไม่ได้นะคะ หนูบอกแล้วไงว่าคุณยายกินเผ็ดไม่ได้อะแล้วคุณยายจะกินทำไมคะ
ดู คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ฉันขอโทษนะคะ เมื่อกี้ฉันโมโหมากอะ ฉันทำอะไรไปโดยขาดสติอะค่ะ
แค่ขอโทษเหรอ เหตุการณ์เมื่อกี้ เป็นการกระทำรุนแรงกับแม่ผัวของฉันนะ แค่ขอโทษมันคงไม่พอหรอกมั้ง และฉันจะมั่นใจได้ไงคะว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
งั้นเดี๋ยวผม จะจัดการด้วยการไล่เขาออกเองครับ เพื่อให้พวกคุณมั่นใจว่า จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เมย ผมไล่คุณออก แล้วต่อจากนี้ คุณไม่ต้องมาที่นี่อีกนะ เชิญ
ค่ะ
ไล่ออกงั้นเหรอ ไหนจะค่าโรงพยาบาลไหนจะค่าทำขวัญของแม่ผมอีกล่ะ ผมต้องการเงิน ชดใช้ให้แม่ผมสองแสน
ใช่ แค่ไล่ออกอ่ะคิดว่าจะพอเหรอ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่ผมว่าสองแสนมันมากเกินไปนะครับ
ไม่ได้อะ ยังไงก็ต้องได้สองแสน
ผมให้ได้มากสุด ก็สองหมื่นบาทครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
ตกลง สองหมื่นก็สองหมื่น
นี่เห็นแก่แม่ผัวของฉันหรอกนะ
ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเธอไม่มีใจรักในการดูแลคนชรา ก็เหมาะสมแล้วล่ะ ที่ถูกไล่ออกแบบนี้ ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะ ว่าถ้าเกิดไปทำงานที่อื่นน่ะ ก็หัดยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองบ้าง ถึงจะโกรธแค่ไหนอ่ะ ก็ไม่ควรไปทำร้ายคนอื่น
ฉันรู้นะคะ ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิดนะ ฉันโมโหจริงๆนะคะ ฉันพยายามจะเช็ดตัวให้คุณยายจะเช็ดเอ่ยให้คุณยายแต่คุณยายเขาไม่ยอมอ่ะ คุณยายเขาไม่ฟังฉันเลยค่ะ ฉันห้ามเขาไม่ให้กินเผ็ดแต่เขาก็กินเผ็ดทุกวันแต่ลำไส้เขาไม่ดีอ่ะฉันโมโหจริงๆ
หยุดหาข้ออ้างสักทีเถอะ มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ นี่เมื่อคุณยายเขาไม่ชอบกินเผ็ด แล้วบ้านพักคนชราของเราเนี่ย ก็ไม่ทำอาหารที่มีรสเผ็ดด้วย พอสักทีเถอะเมย
แต่ฉันเห็นเศษพริกจริงๆนะคะ เศษพริกพวกนั้นตกตามเตียงของคุณยายตลอดเลยอ่ะ ฉันทำความสะอาดทุกวันฉันเห็นจริงๆนะคะคุณแน็ก
คุณยายครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ผมไม่เข้าใจอะครับคุณยาย
เฮ้ย มึงทำอะไรวะ จะมาทำร้ายแม่กูเหมือนหมูเหมือนหมาเหรอ
เปล่านะครับ ผมก็แค่ มาขอโทษคุณยายแทนพนักงานของผมนะครับ งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปได้ละ
ครับ
แม่ จะบอกเขาเหรอ อืม ฉันไม่ฆ่าแก ก็บุญแค่ไหนแล้ว ที่ฉันพาแก มาบ้านพักคนชรา ก็เพราะว่าแกหาเงินให้กับฉันได้ไง เป็นอัมพาต แถมยังมาเป็นภาระกูอีก ก็ต้องตอบแทนกูแบบนี้แหละ
เดี๋ยวฉันป้อนเอง
อยู่นิ่ง อาปาก กิน กิน
มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ ที่แกจะมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นอะ ตอนนี้ฉันโพสต์วิดีโอที่แก โดนอีนั่นทำร้ายแล้วนะ ตอนนี้ทั้งโลกออนไลน์เขารู้กันหมดละ ว่าบ้านพักคนชราที่เนี่ยไม่ดี แล้วพวกฉันก็จะได้เงินเพิ่มไง
ใครวะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณอย่าเพิ่งเข้าไปนะ ตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปตอนเนี้ย คุณก็เอาผิดพวกเขาไม่ได้หรอก
แต่ฉันสงสารคุณยายค่ะ
นี่คุณ ตั้งสติหน่อย จะทำอะไรคุณต้องมีสตินะคุณเข้าใจไหม คุณรออยู่ตรงนี้ก่อน เชื่อผม
หรือกูตาฝาดวะ บอกให้กินไง อ้าปาก กิน
แม่ แม่ยกบ้านกับมรดกให้พวกฉันเถอะนะ พวกฉันจะได้พาแม่ ไปดูแลที่บ้านไง
เข้าไปตอนนี้แหละ หยุดนะครับ ตอนนี้ กล้องวงจรปิด ได้เก็บข้อมูลหลักฐานของพวกคุณไว้หมดแล้ว อยู่ตรงนั้นไงครับ
แล้วผมทำอะไรผิดครับ ผมก็แค่ ป้อนข้าวแม่ของผม ใช่ไหมล่ะ
ใช่ นี่คุณอย่ามากล่าวหาพวกฉันนะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
งั้นพวกคุณช่วยฟังผมหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ แม่ของพวกคุณ ยินยอมให้ผมแจ้งความกับทางตำรวจแล้ว หลักฐานก็มี สิ่งที่พวกคุณทำร้ายแม่ของตัวเอง และพวกคุณ ยังเผยแพร่คลิป ของผู้หญิงคนนี้ ทำให้เขาเกิดความเดือดร้อนและเสียหาย พวกคุณลองคิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่าใครกันแน่ ที่จะโดนตำรวจจับ
หนีกันเถอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แม่นะแม่
พวกคุณหนีไปไหนไม่พ้นหรอกครับ เพราะว่าตอนนี้ ตำรวจได้มารอพวกคุณอยู่ที่หน้าห้องแล้ว เชิญครับ
ปล่อย ผมทำอะไรผิดผมแค่ป้อนข้าวแม่
คุณยายคะ หนูขอโทษนะคะ ที่ต่อว่าคุณยายอะ หนูไม่รู้เลยว่าคุณยายจะโดนอะไรแบบเนี้ย
ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันนะครับ ที่ผมกล่าวหาคุณ โดยที่ ไม่ดูหลักฐานอะไรเลยอะ คุณยายครับ ไม่เป็นไรนะครับ ต่อจากนี้ พวกเราจะดูแลคุณยายเอง
หนูจะดูแลคุณยายเองนะคะ
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ